สำหรับวิดีโอนี้จะแสดงเทคนิคในการรีทัชเปลี่ยนใบหน้าด้วยเทคนิคพิเศษที่สามารถทำได้ในโปรแกรม Photoshop นั่นคือ autoblend layer เทคนิคนี้จะช่วยให้การรีทัชเปลี่ยนใบหน้านั้นทำได้อย่างสะดวกและง่ายดายซึ่งเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มฝึกใช้โปรแกรม Photoshop ขั้นแรกคือการเตรียมภาพใบหน้าต้นฉบับและภาพใบหน้าที่ต้องการนำมารีทัชเปลี่ยนใบหน้าให้กับภาพต้นฉบับ จากนั้นให้เรียกใช้เครื่องมือ Selection Tool แล้วลาก Selection บริเวณใบหน้าส่วนที่ต้องการ จากนั้นให้เรียกใช้เครื่องมือ Move Tool แล้วคลิกค้างลงไปภายในบริเวณเส้น Selection พร้อมกับทำการลากใบหน้าบริเวณที่สร้างเส้น Selection เข้าไปยังไฟล์ภาพต้นฉบับ จากนั้นให้ทำการปรับลด Opacity ลงเพื่อให้เห็นเลเยอร์ด้านล่างเพื่อที่จะได้ทำการปรับขนาดของภาพให้ได้สัดส่วนและตำแหน่งที่เหมาะสมกับใบหน้าของภาพต้นฉบับ โดยการเรียกใช้เครื่องมือ Free Transform ด้วยการกดปุ่มคีย์ลัด คือปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร T และทำการปรับให้ได้สัดส่วนและตำแหน่งที่ดีที่สุด แล้วทำการปรับเพิ่ม Opacity กลับไปที่ 100% ตามเดิม ขั้นที่ 2 ให้คลิกที่เลเยอร์ภาพใบหน้าต้นฉบับ แล้วทำการคัดลอกขึ้นมา1เลเยอร์ โดยการกดปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร J ขั้นที่ 3 กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกลงไปที่เลเยอร์ใบหน้าที่นำมาใช้ในการรีทัชเปลี่ยนใบหน้า เมื่อคลิกแล้วจะเห็นเส้น Selection แสดงขึ้นมา จากนั้นให้ทำการลดขนาดของเส้น Selection ลงประมาณ 10 พิกเซล โดยใช้เมนู Select เลือก Modify แล้วเลือก Contract กำหนดตัวเลข แล้วกดปุ่มโอเค เมื่อได้ขนาดของเส้น Selection ที่ต้องการแล้ว และขนาดที่ยังคงอยู่ที่เลเยอร์ภาพที่ได้ทำการคัดลอกไว้ ก็ให้กดปุ่ม Delete จากนั้นให้ยกเลิกเส้น Selection โดยการกดปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร D ทั้ง 3 ขั้นตอนนี้คือการเตรียมที่จะใช้เทคนิค autoblend Layer เพื่อรีทัชเปลี่ยนใบหน้านะครับ โดยให้เพื่อนๆมือใหม่ทุกคนสังเกตสีบนใบหน้าของทั้งสองภาพนั้นจะแตกต่างกัน และนี่เองจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่ ที่จะต้องทำการปรับสีของทั้งสองภาพให้เหมือนกัน แต่ไม่ต้องกังวลครับ เพราะบอกแล้วว่าเทคนิค autoblend Layer นี้เป็นเทคนิคที่สะดวกและง่ายสำหรับการรีทัชเปลี่ยนใบหน้า เอาละครับ มาเริ่มขั้นตอนสำคัญกันดีกว่า โดยขณะที่ยังคงคลิกอยู่ที่ภาพใบหน้าต้นฉบับที่ได้ทำการคัดลอกและได้ตัดใบหน้าออกไปแล้ว ก็ให้กดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วมาคลิกที่เลเยอร์ภาพด้านบน ซึ่งเป็นภาพที่จะใช้ในการรีทัชเปลี่ยนใบหน้า ขั้นที่ 4 คลิกเมนู Edit แล้วเลือก Auto Blend Layer และเมื่อหน้าต่าง Auto Blend Layer เปิดขึ้นมา ก็ให้คลิกเลือกที่ Stack Image พร้อมกับในช่องของ Seamless Tones และ Colors ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะกำหนดให้โปรแกรม Photoshop ทำการปรับสีของใบหน้าทั้งสอง ให้มีสีที่เหมือนกันมากที่สุด จากนั้นก็กดปุ่มโอเค ขั้นที่ 5 กดปุ่ม Ctrl บวกปุ่ม Alt บวกปุ่ม Shift บวกตัวอักษร E ทั้งนี้เพื่อทำการรวมเลเยอร์แล้วสร้างเป็นเลเยอร์ใหม่ขึ้นมา แล้วทำการปิดตา2เลเยอร์ด้านล่างนี้นะครับ ขั้นที่ 6 ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการรีทัชเปลี่ยนใบหน้า นั่นคือให้ทำการใส่ layer mask เข้าไปที่เลเยอร์ที่สร้างขึ้นมาจากการรวมเลเยอร์ จากนั้นก็ให้ทำการปรับแต่งเพิ่มความสวยงามให้กับภาพ โดยการใช้เครื่องมือ Brush Tool แล้วทำการทาสีดำหรือสีขาว โดยถ้าทาสีดำจะเป็นการปิดร่องรอยของใบหน้าที่นำมาใช้ในการรีทัช หรือถ้าทาสีขาวเพื่อเปิดให้เห็นร่องรอยของใบหน้าต้นฉบับด้านล่างนั่นเอง ให้เพื่อนๆทำการปรับแต่งไปเรื่อยจนเป็นที่พอใจ แต่สำหรับการแสดงนี้เพื่อไม่ให้วิดีโอนั้นยาวเกินไป ก็จะแสดงให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเทคนิค Auto Blend Layer นั้นสะดวกและง่ายดายอย่างที่ได้บอกไว้ ยังไงเพื่อนๆก็ลองฝึกฝนกันดูนะครับ อย่าตกใจนะครับ แค่เสียงฟ้าร้องนะครับ สงสัยฝนกำลังจะตก อ้าว ตกแล้วจริงๆ ตกหนักด้วย และน้ำก็กำลังจะท่วมครับ ผมคงต้องจบวิดีโอเท่านี้นะครับ และนี่ก็คือเทคนิคการรีทัชเปลี่ยนใบหน้าด้วยเทคนิค Auto Blend Layer ที่ทำได้ในโปรแกรม Photoshop ครับ